YouTube Creator Academy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนที่ ยี่สิบสี่ หัวข้อ การสร้างเนื้อหาที่เป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตะลุยข้อสอบ YouTube กันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนนี้นะฮะ จะมี playlist นะครับ สอน How to Pro พี ซี Series นะ Facebook Series จัดเต็มนะครับ Line Official Account Series เกือบ เก้าสิบ ตอนแล้วอีกนิดนึงนะจ๊ะ YouTube Series นะครับ แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะจ๊ะ สามร้อย กว่าตอนแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะ โอเค ก็ไปทำกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ บทที่หนึ่งนะครับ จะสอนลักษณะนะครับในการสร้างคลิปนะครับ เป็นคลิป YouTube เป็นภาษาอังกฤษนะ เราก็สามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับสำหรับคนที่เก่งเชี่ยวชาญทางด้านภาษานะครับ มันก็จะแปลงภาษาได้ด้วยนะ แต่ถ้าเอาง่ายนะครับ คนที่อ่านหนังสือเก่งๆก็มาอ่านด้านล่างได้นะครับ ก็จะแปลไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม โอเค มาบทที่สองกันดีกว่านะ บทที่สองนะครับสำคัญมากๆเลยคือแนวทางการปฏิบัตินะครับ ในการอัดคลิปนะครับ เราก็ไม่ต้องนะ เราไม่ควรพูดคำหยาบนะ ออกเสียงนะ โอ้ย ช่วงนี้เดี๋ยวนี้มีกันเยอะนะฮะ เกี่ยวกับคลิปที่หยาบคายบ้างอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องใจเย็นๆนะ เออ นะ ครับ แล้วก็ไม่ควรทำคลิปที่สยดสยองน่ากลัวอะไรเนี่ย มัน มันไม่มีเป็นผลดีครับ เพราะว่าบางทีคนเขานั่งดูตอนดึกๆนะ ถ้ามันไม่ใช่หนังที่ออกจากโรงนี่มันก็นะ ไม่หลับแน่นอน <laughs> โอเค ภาพย่อนะครับ เราก็ต้องทำภาพให้ตรงตามปกตามเนื้อคลิปนะครับ อันตรายนะ ถ้าโดน YouTube เข้ามาเช็คเนี่ยฮะ แล้วภาพไม่ตรงปกเนี่ย โดนนะ โดนแน่ๆ โดนแน่ๆนะจ๊ะ โอเค ส่วนข้อความตรง description แล้วก็ tag นะครับ เราต้องใส่ให้ตรงเลยนะครับ ตรงเนี้ยสำคัญนะจ๊ะ โอเค มาบทที่สามก็คือการทำข้อสอบนะครับ ค่อนข้างง่ายนะฮะ ง่ายไม่กี่ข้อก็เสร็จแล้ว กดถูกจะถูกต้องไม่ใช่อะไรเงี้ย สามารถกดแก้ไขได้นะ โกง <laughs> โอเค บทที่สี่นะครับ ก็เกี่ยวกับนะครับ การรับรองนะครับ วิดีโอนะจ๊ะ ก็จะมีการเซตค่านะครับ how to ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ แล้วก็จะมีคำแปลด้วยนะครับว่าวิธีการยังไงบ้าง ลักษณะยังไงนะครับ เข้าไปดูกันได้นะ โอเค มาถึงบทสุดท้ายนะครับ บทที่ ห้า บทที่ ห้า คือแนะนำลิงก์นะครับสำหรับไปอ้างอิงนะจ๊ะ กดตรงนี้แล้วก็ไปเรียนพิเศษเพิ่มเสริมได้นะจ๊ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ